เมื่อเรามีสติ ตื่นรู้อยู่ ตัวระลึกรู้ก็จะปรากฏทุกครั้งเวลาเราจะทำอะไร จะพูดจะทำคิดอะไร จะทำอะไรจะพูดอะไร สติก็จะระลึก ถึงสิ่งที่เราได้มาเคย ยืนเดินนั่ง สวดมนต์ภาวนาแล้วก็มีศีลห้า
Внимательность, осознанность очень важна для жизни, поэтому каждой секунды, каждый момент жизни вы должны уметь внимательность, осознанность. Кроме внимательности, осознанности, есть еще пять объекты, которые примитивные, да, универсальные духовные практики, которые вы можете продолжаться практиковать дома, соблюдать дома.
เมื่อมีสติตื่นรู้อยู่ ก็ทำให้เรามี พระธรรมพระวินัย ที่เป็นตัวแทนพุทธเจ้า เหมือนพุทธเจ้ายังอยู่กับตัวเราตลอดคือ